นี่ครับมาในสันนะครับ ตอนเย็นวันเสาร์นะครับ จะไปเตะกับ ไก่เชิงบ้านลุงนะครับ ของลุงสามโลหนึ่งครับ ของผม ของผมสองเก้า สามโลสองเก้าสามโลเนี่ย เตะกับไก่เชิงเหมือนกันนะครับ ให้วิ่งออกกำลังกายก่อน ดูดิมันจะมันแค่ไหน ไก่ลุงผม ไก่เชิงเป็นสีสานะครับ ผมก็อยากเห็นมันเตะกับไก่เชิงด้วยกัน มันจะเตะยังไง ส่วนนี้ก็เจ้าปืนกล ส่วนไก่ลุงเมื่อวานนะครับ ไม่ใช่สองห้าสองหกครับ ไก่ราวสองสี่สองห้านะครับ เต็มโครงสร้างนะครับ หางสวยตัวนี้ ไม่เคยเห็นเตะกับเชิงตั้งแต่ซื้อมาครับ เห็นแต่พม่าเตะให้ครับ พม่ายำเละ แต่เวลาได้ตี โอ้โห ตีโคตรแรง หัวแทบระเบิด ผมจะมารอดูตีกับเชิงเย็นวันเสาร์นะครับ แล้วยังไงผมจะถ่ายคลิปไว้แล้ว มาอัปเดตให้ฟังนะครับ ผมว่าตีกับเชิงน่าจะมันนะ เดี๋ยว ตัวนี้น้องเจ้าหยกนะครับ วันอาทิตย์ผมก็จะไปเตะนะครับ บ้านน้า ที่ผมเอามาฮาแวร์ไปเตะมาครับ รอยเดียวกันเลยครับ สองหนึ่งสองสองครับ ของเขาไก่ ตัวดีๆเยอะนะครับ ไก่เขาคัดผ่านเขาขายตัวละสองพันห้านะครับ ไก่แข้งหน้าทั้งนั้นเลย ผมเห็นมันเตะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ รอยเดียวเลย โอ้โห พ่อมันชนะมาห้าไฟ ผมชอบ แต่มันเป็นศีรษะเดี๋ยวผมไปซื้อมาเก็บไว้ สองโลสามกำลังเล่นเลยครับ ใครชอบก็ เดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ